เมรีฟาร์มสวัสดีค่ะ เมรีฟาร์มสวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีพี่ๆ ทุกคน วันนี้เอาวัวน้อยๆ สาวน้อยมาฝากนะคะ อายุ 4 เดือนกว่า 5 เดือน อายุ 4 เดือน 5 เดือนนะคะ มาฝากนะ สวยๆ เลยจ้า สีแดง 2 สีขาว 1 เพศเมียทั้ง 3 ตัว แม่ค้าเปิดให้ราคาอยู่ที่ แม่ค้าเปิดให้ราคาอยู่ที่ตัวละ 16,500 บาท 16,500 บาทจ้า หน้าตาดีนะคะ หน้าตาดี น่ารัก น่าเลี้ยง ท้ายสวย เลี้ยงปีนี้ปีหน้าก็โตเป็นสาวแล้วนะคะ วัวรุ่นนี้นะ เพศเมียทั้งหมดทั้ง 3 ตัวเลยนะคะ สวยๆ เลยจ้า แม่สาวน้อยนะคะ แม่สาวน้อยสวยๆ เลยค่ะ ตัวสีขาวท้ายกลมนะคะ ตัวใหญ่กว่าเพื่อนนะ แม่ค้าเปิดให้ราคาตัวละ 16,500 16,500 ยก 3 ตัวส่งฟรี 100 กิโล ยก 3 ตัวส่งฟรี 100 กิโลจ้า ใครสนใจวัวชุดนี้นะคะ รีบโทรมาเลย 0832690169 0832690169 เมรีฟาร์มจ้า สวยๆ เลยนะคะ ตันๆ ยันยานย่นย่นๆ เลยนะ ใครอยากได้ถูก แบบอยากได้วัว แต่ว่ามีงบประมาณน้อย 50,000 60,000 อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ได้แค่ตัวเดียวเนาะ ถ้าเราซื้อรุ่นเล็กๆ เราก็จะได้ 2-3 ตัวนะคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคล ใครชอบตัวใหญ่ซื้อตัวใหญ่ ใครชอบตัวเล็กซื้อตัวเล็ก แต่ถ้าเป้าหมายอยากได้ลูกวัว แม่ค้าแนะนำให้ซื้อลูกวัวไปเลี้ยงเลยดีกว่านะคะ ใครสนใจ 3 ตัวนี้นะคะ ตัวละ 16,500 ถ้าซื้อแยก ราคาต่างหาก แต่ถ้าซื้อยกแม่ค้าให้ราคานี้เลย สวยๆ เลยจ้า ลูกผสมบรามันก็มีนะ ตัวละ 16,500 มีทั้งหมด 3 ตัว เพศเมียทั้งหมด ใครสนใจ 0832690169 จ้า